ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็มาติดตามกันต่อนะครับติดตามกันต่อสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 ครับ แนวทางของวันนี้ในตัวเลขนะครับในสูตรก็ถือว่าสวยนะตัวเลขสวยครับ แล้วก็มาย้อนดูของวันที่ 28 กันก่อนนะครับวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 นะครับของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ก็เข้านะครับก็มีเข้าเลขเด่นอยู่ ทั้ง 3 ตัวนั่นแหละครับก็เข้าทั้ง 3 เนาะแต่ว่าผมให้ตัวที่เข้ามากเยอะที่สุดก็คือมีเลข 3 และก็เลข 9 นะครับ ก็มีเข้า 3 กับ 9 เนาะส่วนเลข 2 ตัวนะครับก็มี 8998 ก็คือนอยปกตินะครับนอยปกตินะ89นะครับ8998ครับเข้าตัวกลับ ก็เข้าเป็นงวดที่ 29 ติดแล้วเนาะงวดวันที่ 29 ติดแล้วสำหรับแนวทางหวยฮานอยครับส่วนนอยพิเศษนะครับนอยพิเศษที่วันที่ 28 ที่ผ่านมาก็มี 630 นะครับก็มีนะในสูตรอยู่ตรงนี้นะครับ 630 อยู่ในกลุ่มสูตรมีนะแต่ว่าผมไม่ได้จับให้แล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะครับหวยก็มีเข้ามีหลุดนะครับโปรดพิจารณากันด้วยนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยประจำวันที่ 29 นะเดี๋ยวเรามาดูสูตรของวันที่ 29 กันเลยครับวันที่ 29 กรกฎาคม 2567 นะครับสูตรของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับเข้าเป็นงวดที่ 29 ติดแล้วนะครับงวดที่ 29 ติดแล้วสำหรับแนวทางหวยฮานอยเนาะในกลุ่มสูตรนะครับก็เลขสวยดีครับเลขสวยครับเด่น 7 เลขเด่นนะครับก็คือ 789 นะครับเด่น 789 เลขเรียงเลยนะครับเลข 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็จะมีนี่ครับ789 จับให้ 4 คู่นะ 789 081 780 791 นะครับเลข 3 ตัวนะส่วน 2 ตัวบนล่างก็จะมี 78 79 89 80 81 91 17 82 86 80 นะครับสำหรับเลข 2 ตัวบนล่างนะเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับก็ฝากโปรดพิจารณากันด้วยนะครับสำหรับแนวทางเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเนาะก็เข้าเป็นงวดที่ 29 ติดแล้วก็ฝากด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ถูกหวยถูกเบอร์กันทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ